สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในหอภาพยนตร์ครับ ภาพยนตร์นั้นเกิดจากศิลปะและวิทยาศาสตร์ ภาพยนตร์เป็นสื่อที่มีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ หอภาพยนตร์ องค์การมหาชน จึงมีภารกิจในการอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับภาพยนตร์ให้ประชาชนได้ศึกษา ค้นคว้า เพื่อให้เกิดประโยชน์ได้ความรู้อย่างสะดวกและทั่วถึง หอภาพยนตร์มีส่วนจัดแสดงที่น่าสนใจมากมาย อาทิเช่น นิทรรศการเกี่ยวกับการผลิตภาพยนตร์ นิทรรศการลานไปดวงจันทร์ จัดแสดงหนังถ้ำมองประเภทต่างๆ นิทรรศการภาพค้างติดตา Persistence of Vision นิทรรศการนี้จะพาเราย้อนเวลาไปสู่จุดเริ่มต้น เริ่มจากห้องมองถ้ำ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อมนุษย์อาศัยอยู่ในถ้ำแล้วเริ่มสังเกตและวาดภาพเรื่องราวต่างๆไว้บนผนังถ้ำ บางภาพก็ถ่ายทอดการเห็นสิ่งที่เคลื่อนไหว เช่นภาพการวิ่งของสัตว์ป่า หรือภาพการล่าสัตว์ ต่อมาคือห้องเล่นเงา เมื่อมนุษย์เริ่มรู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ ย้ายจากถ้ำมาอยู่ที่บ้าน มนุษย์ก็เริ่มรู้จักเล่นกับเงา โดยใช้แสงจันทร์หรือตะเกียง ต่อมาใช้แผ่นหนังสัตว์ตัดแต่งให้สวยงาม เพื่อใช้เล่นกับเงา อย่างเช่นหนังใหญ่และหนังตะลุง ห้องนักประดิษฐ์ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทำให้มนุษย์สามารถอธิบายทฤษฎีการเห็นภาพค้างติดตา จึงนำไปประดิษฐ์ของเล่นที่เรียกว่าของเล่นลวงตา Optical Toys และพัฒนาต่อมาเป็นการฉายภาพเคลื่อนไหวที่เรียกว่าภาพยนตร์ สุดท้ายคือห้องลองเล่น เราจะพบกับเรือเหาะยักษ์ที่ตกแต่งด้วยของเล่นลวงตาต่างๆมากมาย ให้เราได้เรียนรู้ผ่านการเล่นสนุก นิทรรศการยานอวกาศแห่งบ้านนาบัว เป็นการจัดแสดงงานศิลปะให้ผู้ชมเปิดรับจินตนาการ สัมผัสบรรยากาศแสงสีเสียง เหนือโลกความเป็นจริง ลานดารา เป็นลานเพื่อให้เกียรติกับดาราภาพยนตร์ไทย โดยเชิญมาประทับรอยมือ รอยเท้า สลักชื่อ เพื่อเป็นอนุสรณ์ไว้ตลอดไป หอภาพยนตร์เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ไม่เสียค่าเข้าชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย